สบายดี LT Vision จีน ลาว ร่วมมือสร้างวิทยาลัย ปั้นหัวกะทิเทคโนโลยีดิจิทัล บริษัท Newsoft Education Technology และมหาวิทยาลัยฝูเอ๋อของจีน ร่วมกับมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์ของสปป.ลาว ได้เซ็นข้อตกลงสร้างวิทยาลัยบ่มเพาะผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลแก่สปป.ลาวครับ โดยข้อตกลงข้างต้นได้ระบุครับว่าวิทยาลัยแห่งใหม่นี้ ชื่อว่าวิทยาลัยดิจิทัล จะทำหน้าที่จัดสรรการฝึกอบรมผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับอุดมศึกษา อาชีวะ และการศึกษาเพื่อการเป็นผู้ประกอบการด้านดิจิทัลแก่สปป.ลาว ทั้งสามฝ่ายจะส่งเสริมกลุ่มสาขาวิชาที่มีการแข่งขันและขยับขยายการสร้างสาขาวิชาใหม่ ซึ่งมีเป้าหมายอยู่ที่การร่วมพัฒนาสาขาวิชาต่างๆ เช่น วิศวกรรมซอฟต์แวร์ สื่อดิจิทัล และอีคอมเมิร์ซ โดย Newsoft Education จะรับผิดชอบด้านแพลตฟอร์มการศึกษาอัจฉริยะและแหล่งทรัพยากร นอกจากนั้นครับ ทั้งสามฝ่ายยังคงคาดหวังครับว่าจะส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลในกลุ่มประเทศอาเซียน ผ่านความร่วมมือทางการศึกษาครั้งนี้ ซึ่งมีการเซ็นข้อตกลงข้างต้นในฝูเอ๋อมณฑลหวิวหนาน หรือยูนานทางจีนตะวันตกเฉียงใต้ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี